สวัสดีครับ
สวัสดี พบกับพวกเราฮิปสเตอร์ภูธรครับ
วันนี้มากินส้มตำนะคะ แล้วก็มี โครงไก่ย่างนะคะ แล้วก็มีผักต่างๆ แล้วก็มีแค่หมูโกบอลนะคะ
แคบหมู
อ้าวลืมอันนี้ผักหนอง
แล้วอะไรนะ
มันมีผักหนองด้วยนี่
แล้วก็มีผักเยอะแยะเลย
ผักกระถินที่แม่ชอบมากผักกระถินใส่ไปเยอะๆเลย
มีแซลมอนด้วยนะคะทุกคน
อ่า
ผมไม่แกะนานมากแล้ว
แล้วอย่าลืมนะทุกคน เราขายอันนี้อยู่
กินส้มควาย
ใช่ มีหมูแล้วก็มีควายนะคะทุกคนใครชอบแบบไหนก็ทักสั่งมาได้เลยนะคะ
มีหมูมีควายจริง อร่อย
ทุกคน
มีไส้อั่วด้วยนี่ไหม
มา
เอาแล้วนะคะทุกคน ใช่ไส้อั่วก็มี
ไส้อั่วก็มี เอาละไม่ไหวแล้ว
หิว
เริ่มด้วยส้มตำเลยครับ
ส้มตำแซ่บมาก ส้มตำแซ่บมาก เฮ้ย
ตำพี่บอล ตำโชว์ฝีมือเลยเนาะเนี่ยเฮ้ยฝีมือ
มะเขือเทศครับ
ข้าวเหนียวทุกคน
มีแต่ดงผัก ผักเยอะมาก ไก่
ผัก คน ขอสดน้ำแน่
ใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับเอาอาหารมากินกับพวกเราได้เลยนะครับผมบอกครับ กินดูกินไปดูไปเลยนะครับ นะครับ
พี่
ส้มตำกับปลาหมึกยั่วๆครับ
กินกับข้าวหนึ่ง แซ่บคัก
จัดมาละเลยครับ
มะเขือพวงก็มีนะทุกคน ชอบมาก
มาร้านขี้นกเนี่ย บอกเลยกินสดอร่อยมาก
มะระปลอม
ตอนเด็กไม่กล้ากินเลยนะ
ขอที่สุดเลยค่ะ มะระ น่ารักมากเลย เหมือนมะระเผือกเลยอะ
อืม แล้วด่าง
อ๋อ หนูว่ากินไปกินมามันก็แค่ขมแค่ช่วงที่แบบกัดเข้าไปแค่นั้นเอง
อืม
พอกินไปมันก็ไม่ขมนะทุกคน น้ำจิ้มซีฟู้ดของเราอ่ะ
มีเส้นนะ
สลัดยั่ว
สลัดจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ
เป็นหอมละ
เอาไว้ปราบเมีย เมียจะไม่เข้าใกล้ถ้ากินต้นหอม
รู้ได้ไง ลม
โอ้ย
ฝนกำลังจะตกนะทุกคน
ตะกี้จะไลฟ์สดนอกบ้านนะฝนตก จะถ่ายคลิปนอกบ้านฝนตก
อร่อยมาก ผักหนอง หอมแดงยั่วๆจ้าก็มะเขือเทศยั่วๆจ้า
กินไปกินมาเริ่มเผ็ดแล้ว
แซลมอนอ่ะ
ก็แบบมีหอมแดงด้วยนะ
แซลมอนแซลมอนอ่ะแซลมอนมาซาบิ
แซลมอนตบท้ายค่ะหนูอ่ะ
คอสดี โอ้ เฮ้ย
กินกับหอมแดงโคตรอร่อย มะเขือเทศอ่อยๆ
แฮบ
เหมาะขนาด
แซ่บคัก
แฮบคักหลาย
ต้องกินข้าวด้วยค่ะ เดี๋ยวหนูแสบท้อง เดี๋ยวน้องแสบ
ครับกุ้งเลย
เฮ้ยอร่อยจริง ลูกนี้ จัดให้หนึ่งลูกเพื่อท่านผู้ชม
อืม
กินทั้งเม็ดเลยเดี๋ยว อลังการเดี๋ยว
นะ แม่มันแก่ลูกแก่ เอาไม่หรอกทุกวันฟันทุบไม่ได้ ลูกเล็กกว่า
ต้นหอมอ่ะ หอมแดงอ่ะอ้วน
นะ
สวัสดีครับ
นี่ไง อร่อย
โอ้เนี่ยหอมแดง แดงเพื่อนหอมแดง
หอมแดงอ่ะกินกับส้มตำอ่ะอร่อยมาก
หายหวัดเลยแหละ เดี๋ยวหวัดนี่ บ้านเรายังไม่มีใครติดโควิดเลยนะ
รอดมาทุกซีซั่น
จริงนะรอดตอนทุกซีซั่นเพราะว่าอะไรเพราะเรากินกันอย่างเงี้ย
กินส้มตำอ่ะช่วยได้จริงๆ
แม่กินลมอ่ะคุณตำอ่ะ
จริงมันช่วยได้เนี่ยโต๊ะ
ครับ
แกะแล้วอ่ะ
อ๋อได้ครับ
พืชผักสมุนไพรบ้านเราเนี่ยสุดยอดสุดละ ฝรั่งยอมนะ
บำตำอร่อยมาก
เป็นสัตว์
พี่บอล อันนี้อ่ะ หมดใจ เป็นไร
เผ็ด
กินแป๊บๆนี้ส้มตำพ่อจะหมดแล้วครับนะ
ไม่บอกเมื่อกี้บอกไม่พอคิดว่าจะเหลือกินนะกินหมดเลย ไม่พอกินนะอร่อย มันแซ่บ กินเรื่อยๆกินเพลินๆนะ โครงไก่ย่างเนี่ยอร่อยกินกับส้มตำ
อันนี้ซื้อหน้าหมู่บ้านนะทุกคน
ไม้10 บาท
เมื่อก่อนหนูตามหามากเลยเนาะ
ก็ผม
อาจจะกินไม่สุภาพและกินเลอะหน่อยก็ขอโทษขออภัยด้วยนะทุกคน
เอามีก็ลืม
ไปเอาไหนคะ
ของ
ดูไก่หอมมาก
เอามีของครั้งละ เขาส่งมาให้รีวิว รีวิวนานละ กินไม่หมด เดี๋ยว
ตะเกียบนี่ไงอ้วน
เอานี่กุ้งดอง เพื่อนๆแม่
กุ้งดองตัวใหญ่มาก
กุ้งดองตัวใหญ่มาก อ่ะกุ้งดอง
ครับ เดี๋ยวติดใจไก่แดงเหรอ
นี่กุ้งดอง กุ้งดองของโคเรียดอง
มาชนกันหน่อย
มาชนกุ้งดองหน่อย
ได้ครับ
นี่คือ
ทีเด็ด
ทีเด็ดจริงๆตัวนี้ทีเด็ดของเขาอร่อยมาก อ้าม
ชนนะชน ไปเริ่ม
โคตรฟิน มันยังสดอยู่เลยอ่ะ
เต็มปากเต็มคำมาก
ครับ
เริ่มแบบกรุบกรุบในปาก
นี่แคบหมูก็ไม่กินนะ
อ้าวแคบหมูเจอเดี๋ยวเรือโกบอล
รู้สึกว่าจะอิ่มละ
จะอิ่มไหมแคบหมูอ่ะไม่น่าจะไหว
ปลาหมึกค่ะ
เนื้อบ่อยเหลือเกิน ต้นหอมเป็นของเราคนเดียว ไม่มีใครกินอ่ะ
กินปากก็เป็นของพี่บอลคนเดียว
มะละกอหมดเลย ส้มตำหมดแล้ว
ผักหนองนี่ต้องกินกับปลาหมึก
หรือฟินๆใช่ไหม โอ้โห
เดี๋ยวเอาของฉันมาเล่นหมดนะ
ผักน้องหล่นหมดเลย
หวงค่ะหวงผักหนองมาก
ครับ
หวงมากเม็ดกระถิน
โอ้โห ไปครับ
ว่าแบบนี้ชอบผัวก็ชอบตอนนี้ติดเม็ดกระถินไปละ
เมื่อก่อนเห็นข้างทางไม่เก็บเลย
ในมื้อไหนก็ต้องมีเม็ดกระถิน
เอาอยู่ไหมปลาหมึก
จะเด็ดกินกับก๋วยเตี๋ยวไปแล้วตอนนี้
เอาอยู่ไหมปลาหมึก
พอละ
เอาอยู่ทำกระโตะ
ไม่เป็นไรแม่
ไม่ต้องบอกว่าไม่เป็นไร
โอ้โห ปาด แม่ ตัดมาให้แล้วก็เสร็จโจรครับ ปลาหมึกยั่วๆครับผมจิ้มที่ซีฟู้ด กินเยอะไม่ได้เผ็ด
ก็ยังปักใจอยู่กับไก่นะครับตอนนี้แต่อร่อย
โอมากาเสะ อย่าไปกินมากโอมากาเสะ อย่ากินหอยหวาน
อร่อย
เหมือนแซลมอนจะเข้ากับอันนี้มา
ปลาหมึกคั่วสลัดครับโอ้โห ผักน้องขออนุญาตนะครับ ผมแม่โรยให้ผมนะครับ อุ้ยหล่น
ในนั้นอะเพียบเลย
แล้วมาละด้วยครับ เน้นๆครับ ผักน้องครับ
อ่าฮะ
เอาหล่นครับ
มาละแอบหล่น
แอบหล่นเดี๋ยวผม ยั่วๆครับ
เดี๋ยวน้องออโต้จะกิน <laughs> มาละพวกนี้ให้หมดเลยนะครับน้องออโต้บอก
ว้าว
กินได้หมด ได้
จะได้มาละ
ได้มาละ
เดี๋ยวตัดให้อีกปลาหมึกอ่ะ เอาหนวดหรือเอาตัว
ได้ถามอ่ะ อืม
เอาหนวดหรือเอาตัว
ตัวครับ
ฮะ
เอาตัวก็ได้ครับนะ
นี่จ้า เมื่อกี้พ่อตัดใหญ่เกิน โอ้มีไข่ด้วยพี่บอล น่ะ โต้จัดไป
จากแล้ว อื้อหือคอน
ใช่
นี่ครับคอนครับ อื้อหือ ขาวโพลน ปลาหมึกสอดไส้มะระครับ
ร้องทำไม
หอม
หอมอะไร
หอมแดง
ทำไม
ขึ้นตา
<laughs> อยู่เฉยๆ อยู่ดีๆ ก็ร้องไห้
โอ้ย อร่อยเหรอ
อร่อยดี
เป็นส้มควาย
พี่บอล เจ๊
สอดไส้มาละ อืม
มีพริกหนุ่ม
เป็นไงบ้าง
เป็นจิ้นส้ม
นี่ส้มควาย ลองอร่อย
ได้
แล้วออกเปรี้ยว
เป็น
มันยังไม่เปรี้ยวมาก
ไงบ้างพ่อ
ฮะ
เป็นไงบ้าง
กินตัวเองรู้สึกกินตัวเอง
เอาพี่เป็นควายเหรอ
พอใจแล้วยัง
ไม่ใช่ก็นึกว่าจะตอบว่าเป็นอะไร เป็นจิ้นส้มนี่จ้ะ
อร่อย
อันนี้บอกตอบเป็นตัวเองค่ะ
ไปไปไหม ฮะ
หลายก็กัดแล้ว มะเขือเทศเยอะๆจ้า
พี่บอลน่าจะเผ็ด
อืม ไป มา วันนี้เราก็
อิ่มแล้วทุกคน
อิ่มแล้วทุกคน มันทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ ทุกอย่างอยู่ใน ตรงนี้หมดเลยครับ
เผ็ดแซ่บนัวเค็มหมดแล้วครับขมเลย
ผักนะ
โอ้โหมาละเต็มเลยครับ
ผักเยอะมาก เดี๋ยวเราก็วันนี้เราก็ลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมากินอะไรคอมเมนต์มานะครับคอมเมนต์มา
คอมเมนต์มาเลยครับ
คอมเมนต์มาบอกอยากให้เราทำอะไรให้กินมากินโชว์อะไรให้กินคอมเมนต์มาบอก
มันอาจจะเลอะเทอะหน่อยนะคะวันนี้ก็ขออภัยด้วยนะคะทุกคน
ได้ครับ
ครับ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับไม่พลาดชมกับคลิปใหม่ๆ
รอดูคลิปต่อไป
ใช่
ว่าเราจะมากินอะไร หรือเราจะไปที่ไหนไปกินที่ไหนนะคะ ก็
ครับ
อยากให้เราไปที่ไหนหรือว่า อยากให้กินอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะคะทุกคน
ครับ
ตอนนี้ก็ฝากติดตามพวกเราด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของเรานะครับ Hipster ภูธรวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับผม
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีคร
ค่
ครับ
ับ
ะ